เฮ็ดอีหยังก้อยเนื้อติ
อาบน้ำกูว่ากูหนีมาตากผ้ากูหยอมกินน้ำมึง เออ มึงทานว่าซื้อแต่รับก่อน
พี่ปั้นพี่ปั้นลุกมานี่สิ
แต่ก็ต้มมันยากับกิน ไม่ได้ถุงสื่อมากมันหั่น
เนี่ย
ต้มปลาใส่บักกอกหอมหอมหอม มันก็สิมีอยู่มีกินตัวกินจนข้ามปี ครัวบ้านบ้านเฮ็ดกินบ้านบ้านนี่ แซ่บแบบบ้านบ้านเฮานี่แหละ
อืม มากิน สองคนพี่น้องมา
โอ้ยมักคือกันแต่ก่อนนี่ผัดดูดูแต่แต่พ่อใหญ่อยู่
กินกับบักกุน
ทอดทีละสามโลน่ะ มันกินกลางได้เบิดเด้เนาะ
ไหนใครบ่กิน
เก่งเว้ยขยันตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงาน ผัดปูอย่างนี้
ผัดปูดำค่ะ
ผัดใส่พริกตำบ่
ใส่พริกแห้งกระเทียม
ใส่พริกแห้งกระเทียมอืม ใส่พริกไทยนำ
ใส่พริกไทยพริกไทยดำ
อันนี้สูตรมาจากไสนี่ สูตรเราเองใช่ป่ะ
ของเอง
ผัดพริกตาตำพริกแห้งตำ ชุนพริก อู้จับเอง คั่วอยู่นี่กับคั่วอยู่กรุงเทพพ่อกันเลย จักว่าเครื่องปรุงจักว่าแม่นหยังก็หยัง กินแต่อาหารทะเลอยู่ทะเลก็ได้เนาะ ไขมันก็สูง
รสชาติ
ว่า เนี่ย บัวเลยล่ะนี่
กับน้ำอยู่ข้างล่าง ใส่กระชาย
ใส่กระชาย
ใส่ต้นหอม โหระพา
ใส่ทุกอย่าง
โอ้ยเมาทุกอย่างหลายของเขายายหลืม อีหยังหันไล่เขาไล่เขา
พริกข้าวเจียวไว้
โอ้ย กลับมาเลี้ยงเลี้ยงวันเกิดพ่อก็ได้ไม่ต้อง
กินนี้ครบสามวัน วันนี้วันที่สอง กินข้ามปี
ก็ไปก็ไปซื้อเค้ก
ว้าย
เอารวบรวบ
อ๋อวันเกิดเหลือวันที่สามบอก
แม่เพิ่นมาจะเก็บของ เอาเก็บเดือน
เลี้ยงก่อนก็บ่เป็นหยังได้ล่ะ แน่
หน้าพอดีเด้
ขวดดีบ่มีจ้ามันหมดจ้า
เมื่อแล้วนะ
เก่งกลับมาจากจากทุ่มเมื่อคืน
จ้ะนอนหลับก่อนฮะ
บอกว่าเลิกงานเที่ยงคืน
ตีสอง
เหตุงานจังได้แขกจังได้ใจดำแต่ปีใหม่ก็บ่ให้ติดพนักงานเนี่ยเว้ย เออ เออใส่กันคักอุบาทเลย ใครอยู่มีความอดทนอยู่ ทำงานจนเที่ยงคืนสันดอกหว่าเขาปีใหม่ก็บ่ได้หยุดน้ำเขา
แซ่บ
แขกก็กินกินทำใส่ได้ เขาพัดผักพ่อสลดนั่นแหละ
ข่อยก็มาขนาดนี้แท้
ความลงเลย
กามปูกามปู
คือไปซื้อมาแก้วตกแรงนะ
มีปูผัด นอนเบิ่งโทรศัพท์
บ่มาเฮ็ดอีหยังเพิ่น